ชุดมรดกโลกบ้านเชียง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหม้อปั้นดินเผาบ้านเชียง แล้วก็ลูกกลิ้งดินเผาบ้านเชียงครับเอาลายพวกนั้นมาทำลวดลายของผ้านะครับ เราใช้ผ้าที่เป็นผ้าใยกัญชาแล้วก็ผ้าฝ้ายนะครับเอามาพิมพ์ลายจากหม้อปั้นดินเผาบ้านเชียง แล้วก็ลูกกลิ้งดินเผาบ้านเชียงครับ ส่วนเครื่องประดับเนี่ยก็เป็นการใส่เครื่องประดับที่ทำเลียนแบบของโบราณนะครับบ้านเชียงโบราณก็คือพวกลูกปัดแก้วแบบต่างๆนะครับลูกปัดแก้วกลมลูกปัดแก้วทรงถังเบียร์ซึ่งเป็นลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะของบ้านเชียงเลยเราก็พยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับมีสีฟ้าสีน้ำเงินสีส้มสีขาวเนี่ยเป็นลูกปัดจากกระดูกสัตว์แท้ๆนะครับเป็นกระดูกสัตว์แบบโบราณพวกเปลือกหอยโบราณแล้วพวกกระดูกสันหลังปลาอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกปัดอันนี้ที่เป็นลักษณะของบ้านเชียงอันนี้คือว่าเป็นแท่งหยกหลอดแล้วก็ปลายตัดเฉียงเนี่ยเราก็เอาลักษณะพวกนี้ครับมารวมๆกันแล้วก็จินตนาการสมมุติว่าให้เป็นมนุษย์บ้านเชียงผู้มีฐานะสูงส่ง ในยุคนั้นครับ งานเครื่องประดับโลหะนะครับของโบราณเนี่ยมันก็จะเป็นสำริดนะฮะทองสำริดแท้ๆอันนี้เราก็ทำเลียนแบบด้วยเครื่องโลหะแล้วก็ไปชุบให้มันเป็นสีทองนะครับทรงก็เป็นต่างๆแบบกำไลแบบทรงเรียบทรงกระพรวนอะไรพวกนี้ นะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นกำไลที่พบได้ในการขุดค้นแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงแล้วก็จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติผมก็ไปดูแล้วก็ศึกษาแล้วก็ลองทำเลียนแบบขึ้นมาให้ได้ใกล้เคียงที่สุดครับ ครับในส่วนที่เป็นผมเนี่ยให้ทำไว้ผมยาวนะครับเกล้ามวยกลางศีรษะนะครับแล้วก็พันผ้าข้างบนผมเนี่ยประดับด้วยปิ่นนะฮะที่เป็นกระดูกสัตว์แล้วก็เป็นขนเม่นนะฮะ ขนนกเนี่ยก็เป็นขนนกจากธรรมชาติเลยเป็นสีจากธรรมชาติหมดทั้งหมดนะครับสีน้ำตาลเนี่ยได้มาจากขนนกที่เป็นส่วนปีกของนกยูงครับส่วนสีส้มเนี่ยก็คือส่วนขนอ่อนของหางไก่ฟ้าส่วนสีฟ้าเนี่ยเป็นสีธรรมชาติเลยจากนกตะขาบครับซึ่งนกพวกนี้เนี่ยพบได้ในภูมิภาคของแถบอีสานของบ้านเรานะครับพื้นถิ่นตรงนั้นก็จะเจอได้จริงๆขนนกพวกนี้เนี่ยก็สันนิษฐานว่ามันก็น่าจะมีใช้มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าสัตว์พวกนี้มันมีมาหลายพันปีแล้วก็จะใช้ของที่อยู่ในภูมิภาคเรามาทำครับ ส่วน ในมือนะฮะผมก็ให้ กิ๊กเนี่ยถือหม้อปั้นดินเผาบ้านเชียงซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของบ้านเชียงแท้ๆเลยก็อยากให้คนได้รู้จักอันนี้เป็นแบบไฮไลท์เลยว่าบ้านเชียงพอพูดถึงบ้านเชียงเนี่ยคนก็จะรู้จักหม้อปั้นดินเผาลายขดพวกนี้ครับ ก็เอาเนี้ยไปนำเสนอให้เห็นเลยว่าเนี่ยคือบ้านเชียง ก็น่าจะเป็นชุดที่ ช่วยส่งเสริมให้คนรู้จักแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงของประเทศไทยได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่ามรดกบ้านเชียงเนี่ย องค์การยูเนสโกเนี่ยขึ้นทะเบียนให้เราเป็นมรดกของโลกเลยนะครับก็อยากให้คนได้รู้จักกับ บ้านเชียงเยอะๆอยากให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งหลายแหล่เนี่ยมาเที่ยวที่นี่ด้วยครับก็ฝากกิ๊ด้วยนะครับเป็นตัวแทนไปโปรโมทความเป็นบ้านเชียงแล้วของดีของประเทศไทยให้ชาวโลกได้รู้จักครับ